เอาไปเลย 3,000 แคลทะลุไปเลย มันกินไม่ได้ อย่ามาหลอกเรา ไม่เลือกเลยอ่ะเอาไหนคุณบอกว่าเดี๋ยวค่อยออกมาคุยไง
ก็เนี่ยออกมาคุยเนี่ย
ออกมาคุยตอนนี้
เออออกคุยตอนนี้แหละ
อาหารมันตรงนี้เลย
อาหารตอนนี้แหละสดๆไม่มีสคริปต์อะไรกันทั้งนั้นอ่ะ
อาหารตรงนี้เลย โอ้โหพี่ตอนนี้มันไปซอยนานาแล้วปะซอยนานาคืออยู่แถวนี้เหรอ ค่ะตลาดน้อยเจริญกรุงนี่ป้าเจริญกรุงเจริญกรุงมันอยู่แถวนี้ปะ ใช่ปะ
ไม่รู้แต่ว่าเขาบอกว่าอยู่แถวๆนี้นี่มองไม่เห็นเลยเว้ยทำไมกล้องไม่โฟกัสเลยโอเคโฟกัสจริงโฟกัสเงาข้างหลังป้ายอีกทีเลยมันจะล้ำลึกไปไหนเนี่ย
พี่แต่เรารู้สึกว่าซอยนานาคาเฟ่เยอะมากเลยนะซอยนานากับตลาดน้อยคุณ เจริญกรุง43ปะ
ชื่อร้านอะไรอ่ะ
ร้านเฮจี
Hey Hey
เฮจีคืออะไร <laughs> เฮ้ยหรือว่าอันนี้ชมพูชมพูเจริญกรุง32 Hidden Milk Bar เอาปะ
ไปทุกร้านไหมถ้าเอาขนาดนั้นอะ
อ่ะงั้นเราก็ต้องวางแผนดีว่าแบบอ่ะถ้าสมมติเราไปทางนี้แล้วเราจะแบบว่าผ่านร้านอะไรบ้างอะไรอย่างงี้คุยคุณมันตั้ง
ตรงไหนใกล้สุด อ่า
1.7 กิโลเราเดินไปไม่ได้
วันนี้ adventure ไง
เราจะเดินไปใช่ปะ
2 โลอ่ะเดิน
คุณมันก็ไกล <laughs> ยังไม่ไกลเหรอ
มีใกล้กว่านี้ไหมล่ะกันนะ
เอ้ยนาฮิมคาเฟ่ใกล้หน่อย500 เมตรเอง
เอออันเนี้ยน่าเดิน
งั้นเราไปซอยนานากันไป เดี๋ยวปรากฏว่าเดินผิดทางอีกเหมือนเมื่อตะกี้นี้ ความเอ
ไม่เอานาไม่เอานาเหนื่อยฟรีนะ
อแบบเดินไปครึ่งนึงแล้วก็เอ๊ะทำไมไม่มีอ๋อผิดทางนั่นเอง
ถือว่าเดินย่อยแล้วกันเมื่อกี้ <laughs> เรามีจับกลางไป
โอ้เมื่อกี้บะหมี่จับกังคือแบบจะอ้วกมากแบบเต็มชามอ่ะคือธรรมดาของเขาอ่ะคือแบบมันมากกว่าพิเศษของร้านอื่นๆอีกอ่ะ <laughs> คือแบบชามมาแบบเต็มชามมากแบบธรรมดาแล้วคุณสั่งพิเศษเป็นไงคะจะอ้วก
เหวอเลยเต็ม
ขึ้นมาถึงคออย่างนี้แล้วเราต้องเดินตั้ง700 เมตรน่ะใช้เวลาเดินตั้ง10 นาที
เคยเดินไกลสุดขนาดไหน
โอ้ยเดินเป็นกิโลก็เคยเดิน
เดินไปไหน
เดินกลับบ้าน
เดินกลับบ้านเอ้าทำไมอ่ะ ไม่มีตังค์เหรอเราอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่คือเราอะรู้สึกว่าการที่เรานั่งรถเข้าออกจากถนนใหญ่อะเข้าไปบ้านเราอะเรารู้สึกว่ามันใกล้มากเลยแบบนั่งรถแบบเดียวก็ถึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเอองั้นเราเดินดูก็ได้มันไม่น่าจะไกลขนาดนั้นเราปรากฏว่าเราเดินไปประมาณครึ่งซอยแล้วอะแล้วเราก็รู้สึกเหนื่อยมากแล้วมันก็ร้อนมากตอนนั้นน่าจะอยู่ประมาณม.ปลายนั่นแหละเรียนพิเศษเสร็จแล้วจะกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยอยากจะลองเดินกลับบ้านดูแทบร้องแต่ก็รู้สึกว่า
อ้าว
ครึ่งนึงแล้วอ่ะอีกครึ่งนึงเองก็ถึงบ้านแล้วถ้างั้นก็แบบฝืนเดินต่อไม่นั่งรถด้วยนะ แถมมันมีนี่ด้วยนะ ตอนเราเดินไปอ่ะระหว่างทางใช่ปะก็มีแบบรถมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยมาจอดหาเราเราก็แบบว่าไปด้วยกันไหมครับถามจริงใครจะไป คุณจะบ้าเหรออยู่ดี
มันเขาเป็นบินมอไซค์เปล่า
ไม่ใช่วินเขาไม่ได้ใส่เสื้อวินเลยถ้าเขาใส่เสื้อวินก็ว่าไปอย่างนะนี่ใครจะกล้าไปคุณ
อ๋อเหรอ
เราเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียวนะ
อ๋อนี่ตัวเล็กเหรอเนี่ย
ตัวเล็กอันนี้ไม่เล็กหรอ เดี๋ยวลดน้ำหนักเพิ่มมากกว่านี้ก็ได้
อ๋อ ไม่เอาไม่ mass สิลูก
ไม่แต่ว่าถ้าผอมไปมันก็ไม่ match ใช่ไหมล่ะ
ฮะ
ผอมไปก็ไม่ match อยู่ดี
เอาเหรอ
<laughs> ไม่รู้
เหมือนคุณตัดพ้ออ่ะคุณอ่ะไม่เอาสิไม่ตัดพ้อสิ
ไม่แต่เราไม่ได้ตั้งใจจะให้มันลงขนาดนี้นะไม่ได้ตั้งใจเลย
ถ้าทาบกับคลิปตอนขับรถแล้วหัวร้อนนี่คือดูสังเกตที่แขนนะครับ
อ้าเลวร้ายอย่านะ
แล้วก็สังเกตที่หน้านะครับนี่หน้าเขาเนียนขึ้นนะดูดีๆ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 หน้าเขาเนียนขึ้นนะเอาจริงๆ
แน่นอน ร้านอะไรคะ
เฮ้ย เจอร้านคาเฟ่โดยบังเอิญ
อะไรอ่ะ แต่ว่าร้านเล็กๆเนอะไม่เอาเราจะไปร้านนู้นเราตั้งใจแล้ว
อ๋อ อะไรแลบลิ้นอะไร
<laughs>
สังเกตวันนี้โบเขาใหญ่นะครับดู
แน่นอนใหญ่ไหม
มีความแบบโอ้ยแก
แมทช์กับเสื้อเห็นไหมเราแบบตั้งใจให้มันแมทช์กับเสื้อ
มีความคุมโทนนะแก
แน่นอนสีแดงเหมือนกัน
แบบ เข้าคอนเซปต์เยาวราชเงี้ยเหรอจ๊ะ
ใช่แน่นอนวันนี้เรามาเยาวราชไง
คุณสังเกตที่ ใบหน้าของนางนะครับ
<laughs> ยาซูม
ใบหน้าอันเรียบเนียน
ยาซูมมากเออ
ขอขอบคุณครีมแต้มลบผิวเขาเรียกว่าอะไรนะ
คุณทำไมคุณพูดจาแบบนี้
เขาเรียกอะไรนะ ขอขอบคุณคอนซีลเลอร์
เร็ว
สำหรับกลบ
เลี้ยว
ริ้วรอย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ไหนร้านนี้นะ
ซ้ายก็ใช่ ข้างซ้ายก็ใช่
นี่คือละแวกนี้หมดเลยเหรอ เหมือนที่นู่นไหมเหมือนเขาแบบ
นี่คือแบบดงคาเฟ่หมดเลย
หา เขาเปิดรวมกันตรงนี้
ใช่ นี่ไงถึงแล้วนะฮิม หน้าตัวเองได้เพราะว่า หน้าตัวเองในกล้องกับในตัวจริงไม่เหมือนกันอะ
ตัวจริงกับในกล้องมั่นใจไหนมากกว่ากัน
มั่นใจในกล้องสิเนี่ยเห็นปะหน้ามันจะเนียนมากเลยหน้าในกล้องเห็นปะดูหน้าตัวจริงดิ
เออจริง
เลว
ซูมเข้าไปเลยใกล้นะครับ อย่าบังสิมันไม่ได้ภาพ
โนมันได้ภาพไปแล้วเมื่อกี้นี้
คุณมันยังไม่ได้ภาพคุณ
คุณ มันได้ภาพไปแล้ว คุณมันได้ภาพไปแล้วคุณมันได้ภาพไปแล้ว
มันไม่ชัดมันไม่ชัดอ่ะ
พอแล้วพอแล้วคุณจะเอาฉันไปประจานอะไรนักหนา
ไม่ใช่ผมอยากเห็นหน้าไงจะถ่ายหน้า
ก็นี่ไงก็เห็นแล้ว
โอเค ASMR ดิ ASMR
อะไรนะ
ASMR ดิ
อะไรนะ
ASMR
อะไรนะ
ASMR ตลกอ่ะ พูดใกล้ๆพูดใกล้
สวัสดีค่ะ เอาต้องพูดเบาๆ
ๆอย่างนี้ อ๋อ
อ๋อสวัสดีค่ะเอาทำยังไงนะ สวัสดีค่ะมันได้ยินเหรอมันจะเข้าไมค์เหรอ
เข้าน่าจะเข้า
เมื่อกี้ สั่งอะไรอ่ะเมนูยาวมาก
มิวสิก
ไม่ใช่ไม่ใช่มิวเชคเหรอ
เราสั่งมิวสิก ทุกคนดูสิครับทุกคน สั่งเองเดินเองครับทุกคน
โอเค เมื่อกี้สั่งมิลเชครสช็อกโกแลต
อ่า
ใช่เออตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน
ไม่ทันแล้ว
เราเมื่อไหร่เราจะได้กิน เรารอมิลเชคของเราอยู่นะ
เอาพีชไปกินกันไป
ไม่เอาไม่อยากกินโซดามันอืด
สนุก
แล้วเราไม่มีอะไรทำเราเป็น hyper อยู่เฉยๆไม่ได้
รู้ป่ะอันเนี้ย มันกินได้นะ
มันกินไม่ได้อย่ามาหลอกเรา มันคือหลอด
มันที่เป็นช็อกโกแลตข้างในไงรสส้มอ่ะเอาลองกินดูเคี้ยวดู
คือหลอด คุณเคี้ยวให้เราดูก่อนดิ
ฮะไม่ให้เกียรติผู้หญิงก่อนเอาไปเคี้ยวเอาไปเคี้ยวเอาไปเคี้ยว
คุณเคี้ยวให้เราดูก่อน ไม่ ให้เราให้คุณก่อน เราไม่อยากกิน กินแล้วนะ
แล้ว
กินนะกินนะกินนะ
กินสิ กินสิ
สดชื่น
เป็นไง
อร่อย สดชื่นมาก หลังจากที่รอมานาน
เล่นนะมันหวานเหรอ
หวาน แต่เราชอบ เอาไปเลย 3,000 แคลทะลุไปเลย
พูดแล้วนะ
เออ อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวเดี๋ยวค่อยไป burn ออกกันได้เอาไปเลย 3,000 แคลทะลุไปเลย
มันมีอะไรบ้างอ่ะ
มีแครกเกอร์ มีครีม มีมัชเมลโล่แล้วข้างล่างก็เป็นมิลเชคโกโก้ ก็มีบิสกิต
นี่
ABC ด้วย
อ่าเฮ้ยนี่รู้เปล่าอันเนี้ยกินได้นะ
อันนี้กินไม่ได้อีกแล้วนะคุณ
เฮ้ยมัดเปโล่ อันนี้คือเขาเผาเผาอะป่ะ
ใช่นี่เขามามัชเมลโล่เผามาด้วย
กินแล้วเป็นไงไม่เคยกินอ่ะกินให้ดูเลยดิ
เอาฉันจะกินยังไงหยิบขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยเหรอ
เออก็หยิบไปสิ
โอ้
รู้ว่าไม้นี้ก็กินได้นะรู้ป่ะ
หยอก
รู้ป่ะจริงๆช้อนก็กินได้นะเนี่ยช้อนเนี่ย
ตลกเหรอ
โอเค
<laughs> มันมีมัชเมลโล่อีกด้วยเนี่ยไอที่แปะๆอยู่เนี่ย อันเนี้ยคือมัชเมลโล่หมดเลย ตึง
ตอนนี้ว่าวิปครีมตกแต่งไว้
แต่เรางัดมันไม่ขึ้นอ่ะออกมาแล้วออกมาแล้วไปไหนแล้วอ่ะ อร่อยมากๆเอาไปเลย
ระหว่าง
3,000 แคลทะลุไปเลย ถึงสถานีรถไฟแล้วไปสาทรนะจะไปสามย่าน
ไปสาทรก็ได้
ไปสาแต่ว่ายังไม่หิวเลยอ่ะ
มีอะไรอะสาทรอะ ถ้าไปสาทรก็ต้องกินถูกไหม
ใช่มันมีร้านอาหารร้านหนึ่งแต่ยังไม่หิวเลยอ่ะถ้าไม่กินก็ ก็ต้องไปเดินรอแถวนั้นน่ะเหรอ
ถามว่าจำร้านได้ไหม
จะไม่ได้ไม่รู้ด้วยว่าชื่อร้านอะไรเดี๋ยวค่อยไปเดินหาเอาอีกทีหนึ่ง
อ่ะถ้าเกิดสมมติร้านนั้นปิดอ่ะ
ร้านนั้นปิดก็เดี๋ยวค่อยคิดใหม่ว่าจะไปกินร้านอะไรดีแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นร้านอาหารแบบเสฉวนเราชอบมากเลยมันจะเป็นแบบอารมณ์แบบผัดพริกเกลืออะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวเราจะพาไปชิมก็เดี๋ยวนั่ง MRT ไปลงสีลมแล้วก็เดี๋ยวจะเดินย้อนไปศาลาแดง เดินย่อยก่อนนั่นแหละแล้วก็เดี๋ยวพอหิวปุ๊บเราจะพาไปกินที่ร้านนั้น
โอเค
ซึ่งเดี๋ยวเราขอไปหา Google ก่อนว่ามันชื่อร้านอะไรเผื่อจะหาเจอนะครับ ทำไมบันไดเลื่อนต้องมาเสียด้วยอ่ะ เราต้องเดินขึ้นมันเหนื่อยอยู่ปะ มันเหนื่อยแค่นี้ก็หายใจไม่ออกแล้วเนี่ย
ทำไมยูขี้บ่นอ่ะ
คุณดูระยะทางคือแบบโอ้ วันนี้เราเดินมาทั้งวันแล้วนะเรายังต้องมาเดินขึ้นบันไดอีกเหรอเมื่อกี้คุณได้ถ่ายไหมที่บันไดเลื่อนมันเสีย
ไม่ได้ถ่ายถ่ายไม่ทัน
แต่ก็ถึงแล้วอะเดินถึงแล้ว
เหมือนไก่อ่ะ วันนี้คุณนัดกี่โมงทำไมคุณมาสาย
เอาใหม่ใคร
<laughs>
ใส่กันแน่วันนี้นะคะเราอยากจะบอกว่าเรานัดบ่ายโมงนะคะแต่ว่าวันนี้เขาทำสไลด์สถิติค่ะเขามาบ่าย 2:30ค่ะจะช่วย
นี่คือจะถมถุยเรื่องการมาเร็วมาช้ากันทุกทริปคลิปใช่ไหม
ถูกต้องทำไมวันนี้พูดถึงได้มาเลทขนาดนี้คะเกิดอะไรขึ้น
อ๋อยังไม่ได้นอนไงทำงานแล้วก็บอกตื่น
เกิดอะไรขึ้นเอ้ย ทำงาน เอาใหม่เอาใหม่ให้พูดใหม่อีกรอบนึงจะคุณจะพูดเองหรือคุณจะให้เราพูด
อ่า ไปบ้านเพื่อนมาแล้วกลับมา
<laughs> กลับกี่โมง
ตี 5 เออใช่
ตีห้าก็แย่แล้วเอาใหม่กลับกี่โมงคะ
ฮะ
<laughs> กลับกี่โมงคะเอาไม่ใช่6
ตี 5
โมงเหรอ
6 โมงคือนอนด้วย
เราใกล้จะถึง สีลมคอมเพล็กซ์แล้วนะคะทุกคน
เจาะหน้าดีกว่าโทษโทษโทษ
วันนี้ก็ซูมหน้าหลายรอบมาก
ชัดไปหน่อย
ชัดมากค่ะวันนี้
อ๋อหมายถึงเห็นหน้าชัด
หมายถึงนะมันจะเล่นอะไรอะอีหยังอะ
สิวเสวอะไรก็เล่นๆเลยสิ
No ไม่มีให้เล่นละจ้าโอ้ย sorry
เกลียดสายตาการแบบว่าความมั่นอกมั่นใจว่าแบบหน้าฉันเนียนแล้ว
แน่นอน
สนับสนุนโดยคอนซีลเลอร์
หน้าฉันเนียนเอง
เออ นี่ไงนี่ไงเนี่ยคือครั้งแรกได้กลับมาเนี่ยโควิดไปไหนบ้างโควิดตอนช่วงโควิด
โควิดไปไหนวะคุณใหญ่พูดโควิดนับไม่ถูกนับไม่ถ้วนเลยแบบโอ้โหอยู่บ้านอย่างเดียว <laughs> อยู่บ้านอย่างเดียวจริงๆโควิดได้ไปไหนอะไม่ได้ไปไหนเลยน่าเบื่อมากเลยนี่แบบเป็นครั้งแรกที่แบบได้ออกมาเดินเล่นพูดคุยกับชาวบ้านชาวช่องเขาขนาดนี้เหงาว่าอยู่บ้านเก็บกด เมื่อวานเราก็ไปเที่ยวมาเมื่อวานเราก็ไปเดินเล่นหมดตังค์มาเยอะมากแล้ววันนี้เราก็ออกอีกนะคะเราต้องใช้วันหยุดทุกวันของเราให้มีคุณค่าให้คุ้มค่าที่สุดในการมากรุงเทพของเราอะนะคะ แต่คือแบบเห็นชานมหลายร้านแล้วคืออยากกินมากเลยอ่ะนั่นก็น่ากินนี่ก็น่ากินแต่ถ้ากินชานมอีกก็จะไม่หิวข้าวใช่ไหมเราต้องหักห้ามใจ
ไปเราหยุดอยู่หน้าห้างกันดีกว่า
เจอกันที่ร้านครับ
ปิดให้มันมิดๆสิอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง ทำไมอยู่ดีๆโผล่มาที่ร้านอาหาร
เพราะว่าช่างกล้องลืมถ่ายนี่คือความจริงพูดกันตรงๆเดินมาแบบ ระเหยคุยไปนู่นไปนี่ไปนั่น ลืมถ่ายจ้ะ ง่ายๆ
แล้วทำไมไม่เตือน
<laughs> ลืมเหมือนกัน <laughs>
แล้วเมื่อกี้บอกไม่หิว มันเดิน
อร่อยอ่ะ
<laughs> ดูกินข้าวติดปากอีกเหรอ
อร่อยมาก
ไหนสั่งอะไรมาบ้าง
เต้าหู้ผัดพริกเกลือแล้วก็ อันนี้อะไรนะคะน้าเหรอคะน้าผัดน้ำมันหอย
คณะฮ่องกงผัดน้ำมันหอย
คะน้าฮ่องกงผัดน้ำมันหอยโอเค
เย่
เหลืออีกหนึ่งเมนูก็คือไข่ตุ๋นหมูสับ ร้านนี้อร่อยมากเป็นร้านโปรดของเรา
อันนี้นี่คือแนะนำอันนี้ใช่ไหมนี่
แนะนำทุกอย่างที่ผัดพริกเกลือคือแนะนำปลาหมึกผัดพริกเกลือกุ้งผัดพริกเกลือ ได้หมดอร่อย แนะนำเลยให้มาชิมกัน ชื่อร้าน
กิน
ไม่บอกเพราะคำไม่เป็นสปอนหรอกอะยอม ไม่ร้านก็คือร้านบุญโภชนามากินกันได้อยู่ตรงแถวแถวสาทร
คือวันนี้เอาจริงนะ คอนเทนต์ไม่มีเลยแหละ
ก็วันนี้ก็คือมีแต่กินกินกิน เพราะเฟิร์นรักการกินมากแค่นั้นแหละ love
บอกดิบาย
บ๊ายบาย
แค่นี้
กินก่อน
คือช่องไม่มีอะไรละคอนเทนต์ไป